โมนาลิซาหายไปไหน เหตุการณ์ขโมยภาพวาดครั้งใหญ่สะเทือนวงการศิลปะโลก เมื่อโมนาลิซาหายไปจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ของฝรั่งเศสในปี 1911 ตำรวจตามหาหัวขโมยปริศนานาน 2 ปี เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ภาพวาดโมนาลิซาเป็นภาพวาดที่โด่งดัง ขึ้นแทนภาพวาดที่มีคนนำไปรีเมคมากที่สุด แล้วหัวขโมยในครั้งนั้นเป็นใคร มาฟังไปพร้อมๆกันค่ะ ภาพวาดโมนาลิซาเคยหายไปจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งผู้ต้องสงสัยคือปาโบล ปิกัสโซ ใช่แล้วค่ะ ปิกัสโซที่ทุกคนรู้จักกันศิลปินคนนั้นแหละค่ะ แต่แท้จริงแล้วคนที่ขโมยภาพวาดไปคือใคร หากเราย้อนกลับไปนะคะในวันที่ 21 สิงหาคม ภาพวาดของโมนาลิซาถูกขโมยออกไปจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์โดยคนร้ายเนี่ยได้ปลอมตัวนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์เข้าไปด้านในแกะภาพวาดลงมาค่ะ แล้วก็นำภาพวาดซ่อนเข้าไปในเสื้อของเขา แล้วก็หายตัวไป ในกรุงปารีสค่ะ เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า 24 ชั่วโมงค่ะ กว่าที่จะรู้ว่าภาพวาดโมนาลิซาเนี่ยหายไปจากกรอบ ซึ่งผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งในตอนนั้นคือปิกัสโซค่ะ เพราะว่าศิลปินในสมัยนั้น มักจะนิยมเก็บภาพวาดหรือว่าผลงานศิลปะชิ้นเอกเนี่ยไว้ในบ้าน และก่อนหน้านั้นตำรวจก็ไปพบว่าภายในบ้านปิกัสโซเนี่ยมีรูปปั้นนะคะที่นำออกมาจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์อยู่ด้วยค่ะ เราไปรู้จักภาพโมนาลิซากันก่อนว่าทำไมผลงานชิ้นนี้ถึงเป็นผลงานชิ้นเอกที่ใครๆก็อยากมีไว้ในครอบครอง โมนาลิซานะคะมีอีกชื่อเรียกคือลาจิโอคอนดา เป็นภาพวาดน้ำมันวาดโดยเลโอนาร์โด ดาวินชีในศตวรรษที่ 16 ค่ะ ที่เมืองฟลอเรนซ์ของอิตาลี ภาพวาดโมนาลิซาเป็นการวาดภาพที่ใช้เทคนิคพิเศษค่ะ นอกจากนี้สีหน้าของโมนาลิซายังเป็นรอยยิ้มที่ดูลึกลับ แท้จริงแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครก็ยังไม่มีหลักฐานที่สามารถยืนยันได้แน่ชัดค่ะ โดยเชื่อว่าอาจจะเป็นภาพวาดของลิซ่า เกอราดินี ภรรยาของฟรานเซสโก เดลจิโอคอนโด พ่อค้าขายผ้าไหมของอิตาลีค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วหลักฐานได้ชี้และเชื่อมโยงไปถึงวินเซนโซ เปรูจาค่ะ เพราะว่าเขาคนนี้เป็นพ่อค้าชาวอิตาลี นอกจากนั้นนะคะเขายังเคยทำงานในพิพิธภัณฑ์ และยังเป็นช่างทำกระจกด้วยค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำกรอบรูปโมนาลิซาขึ้นมาค่ะท่ามกลางการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าทำไมการขโมยภาพวาดโมนาลิซานั้นถึงง่ายดายเขามีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่าวินเซนโซเนี่ยอาจจะไปซ่อนตัวอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ก่อนที่จะก่อเหตุรวมถึงอาจจะมีคนในสมรู้ร่วมคิดก็เป็นได้ค่ะ ซึ่งหลังจากที่วินเซนโซเปรูจานะคะขโมยภาพวาดไปแล้ว เขานำภาพวาดโมนาลิซาเนี่ยไปเก็บไว้ในห้องพักนะคะที่กรุงปารีส แต่หลังจากนั้นค่ะเขาต้องการที่จะกลับไปที่เมืองฟลอเรนซ์อิตาลีบ้านเกิดของเขา เขาก็เลยบอกกับพ่อค้านะคะว่าเขาเนี่ยมีผลงานของเลโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยเก็บไว้อยู่ทำให้เบาะแสนี้นะคะชี้เชื่อมโยงไปถึงตัวเขาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ขโมยโมนาลิซาไปค่ะ ผู้เชี่ยวชาญก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่านี่อาจจะเป็น nationalist pride เขาอาจจะอยากเห็นโมนาลิซาเนี่ยกลับบ้านเกิดค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ วินเซนโซ เปรูจาสารภาพผิดในข้อหาลักทรัพย์และรับโทษจำคุก 7 เดือน หลังจากพ้นโทษนะคะ เขากลับไปที่ปารีส ซึ่งเป็นที่ที่เขาเสียชีวิตในปี 1925 ค่ะ ส่วนภาพวาดโมนาลิซาก็ถูกนำกลับไปที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในวันที่ 4 มกราคมปี 1914 ค่ะ